คดีแตงโมกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้อาจารย์ปานเทพ ขอช่วยกันวิเคราะห์ภาพช็อตปริศนาในมือถือแตงโม อาจารย์ปานเทพเผยภาพปริศนาจากโทรศัพท์ของแตงโม ขอคนในโซเชียลช่วยกันวิเคราะห์ เมื่อวันนี้วันที่ 14 มกราคม 2568 อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต ได้โพสต์ภาพจากโทรศัพท์ของมือถือของแตงโมนิดา พร้อมข้อความระบุว่า ภาพจากโทรศัพท์ของแตงโม หลังจากถ่ายเครื่องยนต์ของเรือ หลังจากภาพนี้ปรากฏแถบด้านล่างของโทรศัพท์ แสดงว่ามีภาพต่อเนื่องบางอย่าง เกิดขึ้นหลังจากนั้นภาพนี้คืออะไร ลองช่วยกันวิเคราะห์ หรือช่วยกันทายกันเข้ามานะครับอาจารย์ปานเทพพูดนะครับ แล้วว่ามีการวิเคราะห์ในช่วงเย็นวันนี้ในรายการทางช่องนิววัน ซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ส่วนอัจฉริยะและหมอธวัชชัยให้ข้อมูล DSI คดีแตงโมนิดา ก่อนจำลองเหตุการณ์จริงสำหรับสำนักข่าวผู้จัดการออนไลน์นะครับ คุณอัจฉริยะกับหมอธวัชชัย พร้อมทีม 4 รายเข้าพบ DSI ให้ข้อมูลปมแตงโมตกเรือเสียชีวิต ก่อนพิสูจน์ความจริงวันที่ 15-16 มกราคม ยันจะเอาผิดข้อหาใหม่ วันนี้นะครับเวลา 9 โมงเช้า ห้องประชุมชั้น 2 กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI อาคาร A ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พร้อมนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎผู้เชี่ยวชาญเรื่องการขับเรือและโปรแกรมเมอร์รวม 4 คน เดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรม ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อเข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีแตงโม หลังเคยเข้ามายื่นเรื่องกับทางกระทรวงยุติธรรมเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นายอัจฉริยะกล่าวว่าวันนี้มาเปิดคดีแตงโมกับ DSI จึงนำพยานมา4 ปากคือตนเอง หมอธวัชชัย ผู้เชี่ยวชาญขับเรือซึ่งเคยขึ้นเบิกความที่ศาลอาญา และผู้วิเคราะห์ GPS โปรแกรมเมอร์ เพื่อหาความเชื่อมโยงแต่ไม่เคยขึ้นศาลมาก่อน มาพูดคุยกับ DSI ทุกประเด็น เพื่อให้พิจารณารับเป็นเลขสืบสวนสอบสวน แต่วันสำคัญเป็นวันที่ 15 มกราคม 2568 จะมีการซักซ้อมเหตุการณ์ถึงเวลาเที่ยงคืน ส่วนวันที่ 16 มกราคม 2568 นี้ จะมีการจำลองเหตุการณ์จริง ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ มีโดรนบินจับภาพบนอากาศ และมีเครื่องถ่ายภาพใต้น้ำบนเรือมีการจับภาพทั้งหมด โดยมีพนักงานสอบสวน DSI ร่วมสังเกต นายอัจฉริยะกล่าวอีกว่า ส่วนการนัดพยานและสอบเพิ่มเติมยังไม่มีกำหนดเวลาตายตัว เนื่องจากต้องการแจ้งข้อหาใหม่กับคนบนเรือ รวมทั้งตำรวจผู้เกี่ยวข้องอีกหลายรายมากกว่า 40 คน และเกี่ยวข้องกับชีวิตตัวเองด้วย เพราะอาจถูกยิงตายได้ ถือเป็นการเดิมพันชีวิต และต้องเรียกร้องความยุติธรรม ตนมองว่าคดีแตงโม มีการตั้งธงมาแต่แรก เป็นคดีประมาท ไม่มีการสืบสวนสอบสวนตามความจริง ซึ่งตนอยากทำคดีนี้เป็นคดีสุดท้าย และวางมือเป็นประธานช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เพราะทำมามากกว่า 10 ปีแล้ว นี่นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในคดีแตงโม นายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าที่ผ่านมามีการข่มขู่ทุกรูปแบบ มีขบวนการบล็อกไม่ให้มีการจำลองเรือในวันที่ 15 ถึง 16 มกราคม 2568 นี้ มีการร้องต่อกรมเจ้าท่าหรือบริษัทเรือต่างๆ ไม่ให้เช่าเรือ มีตำรวจนอกเครื่องแบบไปตามอู่เรือต่างๆ ถามว่าใครให้ตัวเองเช่าเรือเป็นต้น รวมถึงมีผู้ใหญ่เคยมาเตือนขอยุติการทำคดี แต่ตัวเองได้ปฏิเสธไป พร้อมอธิบายเหตุผลเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ต้นทางคือพนักงานสอบสวน จะสามารถทำสำนวนอย่างไรก็ได้ ตั้งธงออกมาทางไหนก็ได้ ส่วนชั้นอัยการมีหน้าที่กลั่นกรอง แต่กลับร่วมมือตำรวจฟ้องตามเอกสารของตำรวจ ไม่มีการตรวจสอบว่าจริงหรือไม่ นายอัจฉริยะกล่าวเพิ่มเติมว่าการจำลองเหตุการณ์เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าที่ตำรวจทำมาในปี 2565 เป็นเรื่องเท็จขาขวาแตงโมไปถูกใบพัดเรืออ้างตามคำพูดของแซน และเมื่อตกเรือแล้วทำไมพบเส้นผม3เส้น ส่วนหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นกล้องวงจรปิดเวลา 22:23 น.ยืนยันว่าแซนวิสาพัฒน์ไม่ได้นั่งท้ายเรือตามตำรวจกล่าวอ้าง แต่นั่งอยู่แถวกลางของเรือและจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องของการตกเรือว่าจะถูกใบพัดเรือหรือไม่ จะมีการเปิดความจริงในวันที่ 16 มกราคม เวลา 14 นาฬิกา อย่างไรก็ตามตนเคยถูกตำรวจฟ้องทั้งสิ้น 6 คดี แต่ชนะมาแล้ว 1 คดี ที่เหลือเป็นคดีเรื่องเดียวกันจึงมีความมั่นใจว่าไม่มีปัญหาอะไร เราเชื่อว่ามีพยานมากกว่า 20 ปาก หวังว่า DSI ช่วยทำคดีอย่างตรงไปตรงมา ผมมั่นใจว่าสามารถเอาผิดถึงตัวการใหญ่ได้ ทราบว่ามีตำรวจลูกนักการเมืองชื่อดังไปยืมเรือในวันที่แตงโมเสียชีวิต และมาร่วมในที่เกิดเหตุด้วย มีการล้างเรือก่อนเข้าอู่เก็บเรือ ซึ่งเรามีข้อมูลทั้งหมด รวมทั้งมีหลายคลิปจำลองเหตุการณ์ตกเรือ ก็ไม่มีใครโดนใบพัดเรือ ด้านนายแพทย์ธวัชชัยระบุว่าเมื่อ 3 ปีก่อน ตนเคยให้การเบื้องต้นไปแล้วกับตำรวจและ DSI แต่ครั้งนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมกับ DSI ส่วนตัวเองมองว่า แตงโมไม่ได้อยู่บนเรือตั้งแต่เวลา 20:36 น.เพราะไม่เคยเห็นภาพเดี่ยวของแตงโมเลย ถ้าไม่ใช่รูปคู่ ที่ถูกตัดต่อ ปกติกล้องมีถึง6ตัวแต่ไม่เห็นรูปและคลิปซึ่งปกติคนเป็นดาราต้องชอบถ่ายรูปอยู่แล้วสำหรับบาดแผลขนาดใหญ่ต้นขาขวาไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ 99.99% หากใครว่าเกิดจากใบพัดเรือช่วยออกมาอธิบายส่วนแผลอื่นตามร่างกายเป็นแผลถลอก สุดท้ายตนอยากให้คนบนเรือ ช่วยแสดงเอกสารการอยู่บนเรือหลังจาก 3 ทุ่มไปแล้ว